ขยี้อนิเมะขอเสนอมหายุทธหยุดพิภพภาคที่7ทะเลหลวนมั่วตอนที่302กฎอสูรงั้นหรือ ที่นั่งตระกูลกูเงียบกันหมดเลย ทุกสายตาต่างจ้องมองไปยังใบหน้าของชายหนุ่มคนนี้ด้วยความตกใจ เจ้าต้องการจะท้าประลองโดยใช้กฎอสูรงั้นหรือนี่ กูโซ่ผู้มากประสบการณ์ถึงกับพูดขึ้นมาหลังจากเขาดึงสติได้แล้ว ใบหน้านั้นยังฉายแววความประหลาดใจอยู่ เห็นชัดว่าคำพูดหลินตงส่งผลกระทบต่อเขามากพอได้ยินแบบนี้หลินตงก็ทำเพียงแค่ยิ้มก่อนศึกชุมนุมวรยุทธ์จะเริ่มขึ้นเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับกฎต่างๆจากกูเหมิงฉีพูดโดยทั่วไปแล้วผู้ชนะจะถูกกำหนดจากครั้งที่ดีสุดจาก3คน แต่นอกจากรูปแบบการประลองทั่วไปก็ยังมีกฎอีกข้อหนึ่งที่โดดเด่นมากๆและอันตรายมากๆกฎข้อนั้นก็คือกฎอสูรนั่นเอง ชื่อเนี่ยฟังค่อนข้างน่ากลัวแต่ไม่ใช่เรื่องยากจะเข้าใจหรอก พูดแบบง่ายๆก็คือส่งคู่แข่งขัน1คนประลองกับจอมยุทธ3คนใน1รอบหากชนะก็จะพลิกสถานการณ์เสียเปรียบแต่เดิมได้ แม้ว่ากฎนี้จะดูง่ายแต่ก็ยังคงเป็นเรื่องยากอยู่ดีที่จะบรรลุผล จอมยุทธที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมศึกชุมนุมวรยุทธ์5ตระกูลเป็นยอดฝีมือรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟง แม้ว่ามีความแตกต่างของความสามารถกันคนละอย่างดังนั้นจึงเป็นการต่อสู้ที่โหดหินมากๆที่จะชนะศัตรูทั้ง3คน ถ้าหลินตงต้องการใช้กฎอสูรเขาจะต้องสู้กับเว่ยเจินเฉินลั่วและเว่ยรี่ด้วยตัวคนเดียวเท่านั้น ในบรรดาพวกเขาเว่ยเจินกับเฉินลั่วกำลังจะบรรลุขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นกลาง ส่วนเว่ยรี่มีขุมพลังอ่อนสุด มีขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นต้นระยะปลายสุดเท่านั้น หากทั้งสามรวมพลังกัน ก็เทียบได้กับจอมยุทธขุมพลังขั้นปลาย แม้แต่ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟงบางทีอาจมีน้อยกว่า5คนที่มีความแข็งแกร่งระดับนั้น และความจริงข้อนี้ทำให้กูโซกับคนอื่นเนี่ยตกใจ เมื่อได้ยินหลินตงจะท้าประลองด้วยกฎอสูร ในศึกชุมนุมวรยุทธ์หลายครั้งมีคนใช้กฎอสูรอยู่บ้างแต่คนที่ประสบความสำเร็จกลับมีน้อยยิ่งกว่าน้อยคนล่าสุดที่ประสบผลความสำเร็จนั้นก็คือเซินถูเจียจากเหตุการณ์นั้นเองทำให้เขาได้รับฉายาอสูรเหล็ก เซินถูเจียคือใครเขาเป็นอัจฉริยะโดดเด่นสุดที่ถือกำเนิดขึ้นในตระกูลเซินถูในรอบ100 ปีความสามารถนั้นก็เทียบได้กับ2คนในทะเลเทียนฟงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาชื่อของเขาเสมือนหินหนักหน่วงในใจของอัจฉริยะจาก4ตระกูล และภายในชื่อของคำว่าอสูรเหล็กกาพวกเขาคือตัวประกอบที่ส่งเสริมความสามารถที่ยอดเยี่ยมของเขาโดยไม่ต้องสงสัย แต่ตอนนี้หลินตงกำลังหวังทำในสิ่งที่อสูรเหล็กกล้าเคยทำสำเร็จ เขาเชื่อจริงๆหรือว่าด้วยขุมพลังของตนเองจะสามารถต่อกรกับจอมยุทธระดับนี้ได้เพียงตัวคนเดียวดวงตาทั้งกูโซและคนตระกูลกูต่างกระพริบ พวกเขาไม่มีอะไรจะพูดเมื่อได้เห็นฝีมือของหลินตงที่ปะทะกับซูเหยียนมาแล้วพวกเขาไม่ได้มีความกังขาในความสามารถของหลินตงอีกต่อไป รอบที่หลินตงจะต้องเจอคือสิ่งที่ตระกูลกูยังไม่เคยท้าชนมาก่อน ข้าบอกก่อนหน้าแล้วว่าต้องการสิทธิ์ในการเข้าหอคอยสิงคี ตัวหลินตงนั้นมองฝูงชนที่เงียบไป ในเมื่อเราเผชิญหน้ากับความสูญเสียอยู่แล้ว ทำไมไม่ข้ารองสักตั้งล่ะจะได้รู้ว่าผลจะออกมาแบบไหนตัวหลินตงนั้นจ้องมองกูโซดวงตาแบบไม่กระพริบ อันตรายมากนะ ความประมาทน้อยนิดก็ทำให้เจ้าถึงแก่ความตายได้กูโซเตือน ข้าเคยเสี่ยงชีวิตในสถานการณ์เลวร้ายยิ่งกว่านี้มาแล้วเรื่องตรงหน้าที่เกิดขึ้นไม่ถึงกับบีบให้ต้องถอยหนีหรอกนะ หลินตงก็มองกูโซใบหน้าของหลินตงตอนนี้ทั้งอ่อนเยาว์และเฉียบคมสร้างแรงกดดันราวกับดาบที่ถูกชักออกมา ตอนที่อยู่ในเมืองยี่หมัวขนาดประมุขทั้งสามของสำนักหยวนเหมิงออกโรงเอง ยังไม่สามารถฆ่าเขาได้มิหนำซ้ำทั้งสามยังเป็นจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนที่สามารถแยกสวรรค์และสั่นสะเทือนโลกได้ คนที่มีความสามารถระดับนั้นแต่กลับฆ่าเด็กหนุ่มคนหนึ่งไม่ได้แล้วพวกเว่ยเจินจะเทียบอะไรกันได้ล่ะ ความบ้าระห่ำนั้นทำให้รัศมีของสมาชิกตระกูลกูเนี่ยหายไปชั่วครู่หนึ่ง ดวงตาของกูเหมิงชีก็มองชายหนุ่มที่ยืนโดดเด่นนั้นเหมือนต้นสนดวงตาของชายคนนี้มีทั้งความมุ่งมั่น จนตัวเองเนี่ยเหมือนจะทำลายไม่ได้ นี่เองที่ทำให้นางเนี่ยถึงกับกัดปากตัวเอง ขณะความวิบวับปรากฏขึ้นในดวงตา ผู้กล้ามักมีเสน่ห์อยู่แล้วแม้รูปลักษณ์ภายนอกหลินตงจะไม่โดดเด่นเท่ากูหยุนเทียน แต่กูหยุนเทียนต้องอับแสงเมื่อเจอกับรัศมีของเขาคนนี้ ผู้อาวุโสกูโซ ศึกรุกคาดแล้วนะหากไม่เดินหมากที่แหวกแนวแล้วก็ กลุ่มเราได้ถูกกำจัดแน่ ถ้างั้นทำไมไม่ให้โอกาสหลินตงล่ะสถานการณ์ตอนนี้ย่ำแย่ถึงขีดสุดแล้วไม่ใช่หรือเจ้าคะ กูเหมิงชีพูดขึ้น กูโซนั้นคิดอยู่ในใจชายหนุ่มคนนี้มีทั้งพลังแก่งกล้ากล้าหาญและหนักแน่นหากเขาเข้ามาเป็นคนในตระกูลกูคงไม่ด้อยกว่าชายหนุ่มคนนั้นของตระกูลเซินถูแน่ ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วก็ไม่ใช่เรื่องดีที่ข้าจะปฏิเสธ แต่ถ้าเจ้าไม่ไหวจริงๆก็ยอมแพ้และยอมรับซะ นี่จะผ่อนหนักให้กลายเป็นเบาได้ เจ้าเด็กตระกูลเว่ยไม่ออมมือเวลาโจมตีหรอกนะ กูโซก็เตือนขึ้นขอบคุณมากขอรับ หลินตงก็ยิ้มยกมือคำนับต่อกูโซหันหลังกลับและพุ่งตัวลงไปยังลานประลองนั้น ความตรงไปตรงมาไม่มีลับลมคมในทำให้หลายคนต้องถอนหายใจชื่นชม เจ้าหนุ่มนี่มหัศจรรย์จริงๆ กูโซนั้นถึงกับชื่นชมในตัวหลินตง ข้าเทียบเขาไม่ติดเลยกูหยุนเทียนพูดขึ้นมาคนที่มีความมั่นใจแบบเขาเมื่อเทียบกับหลินตงแล้วเขาด้อยกว่าทุกประตู จะยิ่งใหญ่แค่ไหนกันถ้าเจ้าหนุ่มนั่นเป็นสมาชิกตระกูลกูของเรา กูโซเนี่ยพูดขึ้นมาแล้วมองกูเหมิงฉี ตอนนี้ดวงตาของนางกำลังมองไปที่หลินตง เป็นอะไรไปคุณหนูใหญ่ตระกูลของเราที่หัวสูงเช่นเจ้า ในที่สุดก็มีใจให้ใครแล้วหรือ พอได้ยินแบบนั้นเนี่ยต้องบอกว่าใบหน้ากูเหมิงชีก็แดงขึ้นมาแต่นางกลับไม่ได้แสดงท่าทีว่าเขินอายนางกลับเพียงแค่จือปากการกระทำแบบนั้นเองทำให้คนรอบข้างถึงกับอึ้งไป เท้าของหลินตงแตะบนลานประลอง ก่อนจะเบนสายตาไปทางตระกูลเว่ย ตรงนั้นเว่ยเจิ้นกับเฉินลั่วกำลังยืนอยู่มองมาที่เขายังเหยียดหยามราวกับมองหมาจนตอกที่ดื้อด้านยังไม่ถอดใจอีกหรือเว่ยเจิ้นเยาะเย้ยขึ้นมาแต่หลินตงกลับเมินการกระทำนั้นขณะดวงตายังคงจ้องมองต่อไป ท่าทางนี้ทำให้เว่ยเจิ้นถึงกับรู้สึกโมโหขึ้นมา เลยสั่งให้เว่ยรี่นั้นลงสู่ลานประลองข้ารู้ว่าเจ้าหน้าเกรงขามและไม่จำเป็นต้องสู้กันในยกนี้ก็บอกได้ว่าเจ้าจะชนะ เว่ยรี่หัวเราะออกมาเขาเลือกจะยอมรับเช่นเดียวกับที่รู้ว่าเฉินลั่วปราบกูเยี่ยนได้เมื่อไหร่ตระกูลเว่ยก็เป็นผู้ชนะโดยสมบูรณ์ เมื่อพูดจบเว่ยรี่ก็หันหลังเตรียมจากไป เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นสองคนนั้นลงมาด้วยสิฮึเว่ยรี่เนี่ยถึงกับชะงักเท้าและหันกลับมามองหลินตงอีกครั้งหนึ่ง เสียงทั่วทั้งภูเขาเงียบกริบจากนั้นสายตาทุกคู่ก็กวาดมอง ก่อนจะหยุดอยู่ที่ร่างชายหนุ่มรอยยิ้มบนใบหน้าของชายทั้งสองนั้นที่กอดอกอยู่ก็แข็งค้างไปแกว่าอะไรนะเว่ยเจิ้นถามอีกครั้ง ข้าบอกว่าข้าต้องการให้พวกเจ้าลงมาด้วย หลินตงเงยหน้าขึ้นจ้องมองเว่ยเจิ้นด้วยความดุดันและแข็งแกร่ง เสียงฮือฮาก็ดังขึ้นอีกครั้งหนึ่งบทสนทนาก็เริ่มมีขึ้น กฎอสูรเขาต้องการท้าประลองด้วยกฎอสูรนั่นเอง เสียงตะโกนดังขึ้นมาก่อนที่เสียงอึกกระทึกจะดังไปทั่วดังขึ้นไปถึงท้องฟ้าผู้คนที่ยืนอยู่ทั่วภูเขานั้น ก็ต่างลุกขึ้นทันที ก่อนจะส่งสายตาที่ร้อนแรงไอ้บ้านี่ไม่ใช่เล่นแฮะ เขากล้าใช้กฎอสูรกันหรือฮ่าฮ่างานนี้ไม่ชนะก็ตายแล้ววะ หลายปีมาแล้วกฎอสูรสำฤทธิ์ผลจากเซินถูเจียนแห่งตระกูลเซินถูเท่านั้นนี่ ข้าอยากรู้จริงๆไว้บ้านี่จะทำได้ไหมพอได้ยินเสียงฮือฮาปกคลุมไปทั่วดวงตาเว่ยเจิ้นกับเฉินลั่วก็เปลี่ยนไปพร้อมรอยยิ้มในเมื่อแกอยากตายข้าจะจัดให้ ร่างทั้งคู่ทะยานลงมาดูราวกับเคียวยมทูตสองเล่มที่พร้อมจะสังหารทุกอย่าง ยามนี้บรรยากาศระเบิดขึ้นแล้วการประลองที่น่ากลัวกำลังจะเริ่มขึ้นบนยอดภูเขายักษ์มีพืชเต็มไปหมดขึ้นตามทางเดินตัดสลับกับป่านั้นเชื่อมต่อกับจัตุรัสสีขาว ที่ปลายของจัตุรัสเป็นหอคอยหินปูนที่สูงเกือบ100 ฟุต บนพื้นผิวของหอคอยปรากฏลวดลายประหลาดลวดลายเหล่านี้เหมือนจะเกิดตามธรรมชาติบรรยากาศที่ไร้ขอบเขตและเรียบง่ายปรากฏออกมาอย่างเงียบๆทำให้พื้นที่โดยรอบให้ความรู้สึกมั่นคงและปกคลุมไปด้วยวัชพืชร่างคนคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ตรงหน้าหอคอยหินนั้นราวกับไต้สื่อเขาสวมชุดสีเทาศีรษะโล้นเตียนจนดูเหมือนกับเงาพอโดนแสงอาทิตย์ก็สะท้อนวิบวับใบหน้าเขาอ่อนโยนและหล่อเหลา ไม่มีคลื่นพลังปรากฏออกมาเมื่อดูไกลๆแล้วดูเหมือนจะเป็นคนธรรมดาแต่มีเพียงคนที่มีความสามารถเฉียบคมถึงจะรู้สึกได้ว่าคลื่นหยวนที่ไหลเวียนอย่างเกี้ยวกาดซ่อนอยู่ภายใต้ความนิ่งนั้น และนอกจากนี้เฉพาะคนที่คุ้นเคยกับความสามารถของเขาเท่านั้น จึงจะรู้ถึงความเกี้ยวกาดของอสูรเหล็กที่ซ่อนอยู่ภายใต้ใบหน้าอ่อนโยนและหล่อเหลานั้นโอ้บรรยากาศเงียบสงบดำเนินต่อไปก่อนดวงตาที่ปิดสนิทของชายหนุ่มจะลืมขึ้นพริบตานั้นปรากฏคลื่นหยวนแต่ก็ถูกบีบอัดกลับเข้าสู่ร่างเหมือนเดิมในจังหวะนั้นความประหลาดใจก็ฉายชัดเมื่อเขามองไปยังเชิงเขาที่ตอนนี้เกิดเสียงอึกทึกคึกโครมขึ้นส่งผลให้บรรยากาศเนี่ยมีร่องรอยของความรุนแรงมากขึ้น ขณะความประหลาดใจยังไม่จางหายเสียงท้าลมก็ดังร่างคนผู้หนึ่งก็ปรากฏบนจัตุรัสนั้น คนที่เพิ่งมาถึงเป็นสมาชิกตระกูลเซินถู และมีความนอบน้อมอัดแน่นในดวงตาเขาพูดขึ้นว่าพี่ใหญ่เซินถู ผู้อาวุโสให้ข้ามาแจ้งท่านว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในศึกชุมนุมวรยุทธ์ครั้งนี้มีเพียงชายคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับการแสดงความเคารพอย่างจริงใจจากจอมยุทธตระกูลเซินถูมีอายุใกล้เคียงกันชัดเจนว่าชายหนุ่มที่นั่งตรงหน้าหอคอยเป็นบุคคลที่มีเกียรติล้นหลามในทะเลเทียนฟงยิ่งกว่านั้นเขายังอยู่ในอันดับที่3ของจอมยุทธรุ่นใหม่ เขาคืออสูรเหล็กแห่งตระกูลเซินถูเซินถูเจียนทุกคนคงอยากจะเชื่อว่าชายที่มีฉายาที่บีบหัวใจและวิญญาณของผู้คนจะสั่นไหวกลับเป็นชายหนุ่มที่ดูอ่อนโยนและหล่อเหลาแบบนี้ และตระกูลไหนชนะล่ะ พอได้ยินแบบนั้นเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนท่าทีเพียงเอ่ยถามเท่านั้นดูสถานการณ์ตระกูลเว่ยน่าจะชนะ แต่ว่าตระกูลกูเชิญกำลังเสริมที่มีพลังแกร่งกล้ามาคนหนึ่ง ตอนนี้กำลังเข้าท้าประลองด้วยกฎอสูร หากประสบความสำเร็จตระกูลกูจะพลิกสถานการณ์เสียเปรียบได้ และได้รับสิทธิ์ท้าประลองกับท่าน คนรายงานรีบแจ้งข่าว มีคนท้าประลองด้วยกฎอสูรกันหรือ ใบหน้าของเซินถูเจี้ยนเปลี่ยนไปเมื่อมองคนที่รายงานนั้น ฮ่าฮ่าน่าสนใจจริงๆ เซินถูเจี้ยนถึงกับยิ้ม แต่สีหน้าเนี่ยไม่ได้เคร่งขรึมมากนัก ขุมพลังเขาตอนนี้อย่าว่าแต่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟง แม้แต่เขาจะต้องเจอกับจอมยุทธตัวเก่าๆ เขาก็เผชิญหน้าโดยไม่ต้องหวาดกลัว สำหรับกฎการประลองระหว่างจอมยุทธสี่ตระกูล ไม่ได้อยู่ในสายตาเขาเลยแม้แต่นิด ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่ในทะเลเทียนฟง มีเพียงสองคนเท่านั้นที่เขายอมรับได้ กลับไปแจ้งผู้อาวุโสว่าข้าจะปกป้องหอคอยสิงขี ไอหงหว่างที่นี่ส่งผลดีต่อวิชาร่างอสูรของข้ามาก หากข้าสามารถเข้าไปในหอคอยได้อีกครั้ง ข้าจะไม่กลัวสองคนนั้นเลย เมื่อต้องเจอกันอีกครั้งหนึ่ง เซินถูเจียนพูดขึ้น ขอรับ ผู้มารายงานจากตระกูลเซินถูรีบตอบ ก่อนจะจากไป ขณะกำลังก้าวถอยหลัง ดวงตานั้นอัดแน่นด้วยความตกตะลึงและตื่นเต้น เขารู้อยู่แล้วว่าจอมยุทธสองคนที่เซินถูหมายถึงนั้นเป็นใคร ในหมู่จอมยุทธรุ่นใหม่แห่งทะเลเทียนฟง คนที่ทำให้เซินถูเจียนต้องระวังก็มีแต่อัจฉริยะจากถ้ำทั้งสองนั้น เซินถูเจียนก็มองอีกฝ่ายถอยไป ท้าด้วยกฎอสูรงั้นหรือ น่าสนใจจริงๆ ถ้าเขามาถึงที่นี่ได้ เขาจะมีคุณสมบัติปะมือกับข้า แต่หอคอยสิงคีแห่งนี้ ตระกูลข้าขอจองอีกปีนะ คลื่นหยวนไร้ขอบเขตนั้นปรากฏออกมา กวาดไปทั่วลานประลอง ภายใต้คลื่นที่ปะทุนั้นกลับมีไอสังหารปรากฏอยู่ด้วย จังหวะนั้นเองตัวหลินตงก็มองทางด้านของเว่ยเจิ้นกับเฉินลั่วที่ยืนอยู่ตรงหน้า พร้อมรอยยิ้มที่มีไฟแห่งการต่อสู้นั้น ตอนแรกข้าก็ว่าจะปล่อยให้แกมีชีวิตอยู่จนศึกชุมนุมวรยุทธ์สิ้นสุดลง แต่ในเมื่อแกด่วนจะตายแบบนี้ เราก็สนองความต้องการให้แล้วกัน สีหน้าเว่ยเจิ้นนั้นเปลี่ยนไป มุมปากของเฉินลั่วนั้นบิด สายตาแปรเปลี่ยนเป็นอำมหิต ทว่าเขาไม่ได้พูดต่อ เขากำหมัด หอกยาวสีดำปรากฏ พร้อมกับเสียงบางอย่าง ขณะไอหยินแผ่ปรากฏออกมา จากรูปลักษณ์สามารถบอกได้ว่านี่คืออาวุธล้ำฟ้าระดับสูง ขั้นเทพยุทธที่น่าสะพรึงชิ้นหนึ่ง เทียบกับเว่ยเจิ้นและเฉินลั่วแล้ว เว่ยรี่ดูธรรมดามาก แต่รัศมีที่ปลดปล่อยออกมา จอมยุทธขุมพลังเซิ่งเฉียนขั้นต้นระยะปลายสุด ก็ไม่ได้อ่อนแอมากหรอก พริบตานั้น รัศมีก็พุ่งผ่าน ดุดันจากทั้งสามคนปลดปล่อยออกมาเล็งเป้าไปที่หลินตง ข้าอยากรู้นักว่าแกจะทนได้สักกี่น้ำจากการโจมตีรวมกันของข้าสามคน เว่ยเจิ้นเยาะเย้ย อย่าเสียเวลาพามเลยออกกระบวนท่ามาได้แล้วแต่ท่าทีการตอบสนองคำพูดเยาะเย้ยของหลินตงนั้น กลับเพียงแค่ส่งคำพูดเข้าประเด็น ดวงตาเว่ยเจิ้นกับเฉินลั่วเนี่ย จ้องมอง ไอ้จองหองข้าไม่เข้าใจว่าแกไปเอาความมั่นใจมาจากไหนกันตัวหลินตงกับยิ้มไอเยือกเย็นเริ่มปรากฏมือประกบเข้าหากันเริ่มวาดกระบวนท่าขึ้น ข้าบอกแล้วยกเดียวก็เกินพอเมื่อประโยคสุดท้ายหลินตงดังขึ้นฝ่ามือก็ตบลงสู่พื้น อึดใจต่อมากลับมีเสียงบางอย่างดังขึ้น คัมภีร์ต้าวางหู พื้นดินเกิดการสั่นสะเทือนทันใดนั้นทุกคนรู้สึกได้ถึงคลื่นพลังประหลาดกำลังรวมตัวกันอยู่ที่หลินตง การปะทุพลังนี้ไม่ได้อยู่บนพื้นผิวแต่อยู่ใต้ดิน ฝูงชนก็มองพื้นดินที่โยกคอนั้นยิ่งกว่านั้นพวกเขายังรู้สึกถึงจังหวะคลื่นใต้ดิน จากนั้นดวงตาก็เปลี่ยนไปเพราะตอนนี้พวกเขาเห็นว่าผืนดินที่เขียวชอุ่มนั้นเริ่มแห้งแล้งขึ้นมาภูเขาเขียวชอุ่มเริ่มเปลี่ยนเป็นแห้งแล้งความแห้งแล้งเริ่มแผ่กระจายไปทั่วและรอบลานประลองสีหน้าของเราผู้อาวุโสสี่ตระกูลที่มีพลังแกร่งกล้าเปลี่ยนไปพร้อมกับลุกขึ้นมาพวกเขาสัมผัสได้พลังชีวิตและพลังงานในบริเวณนี้ถูกดูดหายไปยิ่งกว่านั้นคลื่นพลังทุกหยดนั้นกลับตรงไปหาหลินตง เห็นชัดว่าพลังงานต่างๆถูกเขาสกัดและดูดซับ เป็นวิชาที่ทรงพลังมากเวลานี้ใบหน้าของกูโซเปลี่ยนไป พร้อมกับความเคร่งขรึมสายตาเขาจับจ้องยังร่างของหลินตง ความกดดันของวิชานี้เป็นอะไรที่แม้แต่คัมภีร์ รันเยี่ยของตระกูลเหล่ายังเทียบชั้นไม่ได้ ดูจากท่าแล้วภูมิหลังหลินตงคงไม่ธรรมดาแน่ใบหน้าของกูเยี่ยนนั้นก็อัดแน่นด้วยความตกตะลึงและความประหลาดใจแม้แต่นางยังไม่เคยเห็นวิชานี้ของหลินตงมาก่อนชัดว่าหลินตงไม่เคยเผยไพ่ตายทั้งหมดให้นางเห็น ตัวหลินตงต้องการใช้วิชานี้เอาชนะพวกเว่ยเจิ้นงั้นหรือเจ้าคะ กูเหมิงชีถามขึ้นมา แม้วิชานี้จะดูดซับพลังของผืนดินโดยรอบได้แต่ยังเป็นเรื่องยากที่จะชนะพลังโจมตีรวมกันของทั้งสามคนอย่างเด็ดขาด กูโซพูดขึ้น ทว่าขณะคำพูดกูโซดังขึ้นนั้น เสียงกัมปนาทก็ดังขึ้นจากลานประลอง เสาพลังงานขนาดใหญ่ก็ปกคลุมทั่วร่างหลินตงและพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ปริมาณมหาศาลของพลังนี้ ทำให้คนที่เห็นยังรู้สึกตกใจ ร่างนั้นยืนขึ้นภายในเสาแสงรอยแตกมากมายแผ่กระจายออกมา สายตานับไม่ถ้วนต่างจับจ้อง หลังจากนั้นจอมยุทธตาแหลมบางคนก็มองเห็นร่างนั้นเปลี่ยนกระบวนท่าอีกครั้ง เมื่อสัญลักษณ์ในมือเปลี่ยนเสาแสงที่เหมือนจะมองเห็นได้นั้น ก็ปะทุขึ้นพร้อมกับพลังที่น่ากลัว คลื่นพลังน่ากลัวเริ่มแผ่กระจายออกไป และมีเสียงบางอย่างดังขึ้น เทพพิโรธพาสวรรค์ บนยอดเขานั้นขณะรินตงสำแดงคัมภีร์ต้าวางหวูและดูดซับพลังชีวิต ชายชุดเทาที่กำลังหลับตานั่งฝึกวรยุทธ์นั้นกลับสะดุ้ง ดวงตาปิดสนิทกลับเปิดขึ้น และมองไปต้นไม้ที่เคยเขียวชุ่มเริ่มแสดงสัญญาณเหี่ยวเฉา นี่เขามองภาพที่เกิดขึ้นนั้น ก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยเริ่มเปลี่ยนไปเหมือนกัน จากนั้นเขากางมือออกและแตะที่ผืนดินเขารู้สึกถึงคลื่นพลังที่ไหลออกจากใต้พิภพ ก่อนจะรวมตัวกันยังทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือลานประลองที่จัดขึ้นของศึกชุมนุมวรยุทธ์ วรยุทธ์แก่งกล้าจริงๆเขามีความสามารถอย่างแท้จริง ชายชุดเทาพูดกับตัวเองเห็นชัดว่าไม่ใช่ตระกูลเว่ยที่จะมีวิชาแบบนี้ ในเมื่อเป็นแบบนั้นน่าจะมาจากชายหนุ่มที่ท้าประลองได้กฎอสูร พอเกิดความคิดนี้เซินถูเจี้ยนก็รู้สึกว่าชายหนุ่มคนนี้น่าสนใจจริงๆ ชายคนนี้น่าสนใจมากเขามีคุณสมบัติพอจะเป็นคู่ต่อสู้ของข้าแล้ว โอเคครับเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วครับ